สวัสดีครับ ดรวสุ เรืองจิรสุขครับ วันนี้มีข่าวมาฝากนะครับ เรากำลังจะมีการจัดสัมมนาเกี่ยวกับการดื่มน้ำเพื่อสุขภาพนะครับ ชื่อว่างานดื่มน้ำดีชีวีปลอดภัย ซึ่งจะจัดขึ้นทั่วประเทศนะครับ เร็วๆนี้เราจะมีกิจกรรมพิเศษแบบนี้ครับ หนึ่ง ท่านจะได้รู้ว่าน้ำดื่มที่ดีเป็นอย่างไร และความเสี่ยงของการดื่มน้ำที่ไม่ได้คุณภาพมาตรฐานเป็นอย่างไรนะครับ รวมถึงท่านจะได้เห็นนะครับและเรียนรู้คุณสมบัติประสิทธิภาพของเครื่องกรองน้ำ Nine Miracle Water อย่างใกล้ชิด ที่สำคัญคือท่านจะได้เห็นการสาธิตแบบชิดติดขอบเวที เห็นการสาธิตแบบที่ท่านจะต้องอึ้งทึ่งและประหลาดใจอย่างแน่นอน ที่สำคัญนะครับเรายังมีช็อตในเรื่องของการให้คำแนะนำในการตอบข้อโต้แย้งและแก้ไขปัญหาน้ำดื่มน้ำใช้ในแต่ละบ้านในแต่ละท่านด้วยนะครับ บอกเลยว่าคอร์สนี้เนี่ยเป็นพิเศษสำหรับท่านที่สนใจในเรื่องการดูแลสุขภาพ พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ เราจะเจอกันทั่วประเทศครับ แล้วพบกันในคอร์สสัมมนากับคอร์สดื่มน้ำดีชีวีปลอดภัยจาก Nine Miracle Water ครับ